ตรงนี้แหละไฮไลท์ที่เขาจะต้องมาถ่ายรูปกัน คนเยอะไหม ไม่ค่อยเยอะนะตอนเนี้ย เขาบอกว่าใกล้ๆตรงจุดจุดที่ถ่ายรูปก็จะมีไส้อั่วที่อร่อยที่สุดแล้วก็ราคาถูกที่สุด เดี๋ยวเราจะไปลองชิมกัน ฮัลโหลทุกคน วันนี้เราก็พักอยู่ที่ป้อหลวงแม่หลวงที่บ้านกำปองนะ คนไปดูกันไหมว่าที่พักมันจะมีหน้าตาแบบไหนบ้างปะ ระหว่างทางเป็นไง
นี่ตรงนี้ตรงนี้บรรยากาศเป็นบริเวณ
ปะครับตัวเบลเลอร์เลย ริมที่พักเราก็จะมีแต่ลำธารนะ
ลำธาร
มันเป็นน้ำตกของ น้ำตกแม่กำปอง ซึ่งจะอยู่น้ำมันจะอยู่ต้นทางตรงนู้นนะ แต่เราอยู่ระหว่างกลางหมู่บ้านนะ ของแม่กำปอง เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่พักก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเดินบริเวณรอบๆหมู่บ้านของแม่กำปองนะ ไป เฮ้ย คือดีดูดิเต็มไปหมดเลยอะ แม่กำปอง ตอนนี้อากาศเย็นมากอะน่าจะประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม องศานะ ตอนกลางคืนไม่รู้จะหนาวมากหรือเปล่า นี่บริเวณห้องพักก็จะมีริมระเบียงเงี้ยให้เราได้นั่งเล่น ตอนกลางคืนเล่นได้
เราต้องมองดูเฮ้ย
นี่อันนี้ก็จะเป็นบ้านพักของเรามา แล้วเราจะเปิดให้ดูนะอาจจะรกนิดนึง
Two hours later.
มาเลย บ้านพักของเราน่ารักมากเลยอ่ะ
เปิดนู่นหน่อยข้างหลังหน่อยข้างหลังหน่อย
เนาะมามันข้างหลังมันก็จะมีริมระเบียงด้วยนะ มันจะมีทั้งหน้าแล้วก็หลัง นี่ เป็นไงล่ะ
เปิดประตูให้หน่อยครับ นี่เลยนะทุกคน
นี
เอาช็อกโก่แลตออกช็อกโกแลต
เป็นไงล่ะ นี่
เลยทุกคน
เป็นยังไงบ้าง ดูดิวิวเห็นไหม เสียงน้ำตกนะจ๊ะอ่ะเสียงน้ำในลำธาร
น้ำจากลำธารนะครับ
เย็นมากเขาบอก น้ำในห้องน้ำก็เย็นมากเหมือนกัน วิวดีอ่ะ
บรรยากาศคือแบบธรรมชาติมาก
ใช่เนี่ยดูสิ
เรามาดูห้องน้ำ
ไปดูห้องน้ำปะ มาเดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำอันนี้ห้องนอนก็จะเป็นเตียงเดี่ยวเนาะ ก็นอนได้นะห้องใหญ่อยู่นะ นี่ห้องน้ำก็จะเป็นอย่างนี้เล
เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย
ย บึ้ง
นี่ห้องน้ำ
ห้องน้ำดีอ่ะ
เห็นไหมทุกคน
ดีกว่าบ้านเราอีกอ่ะ
นี่
<laughs> มีน้ำร้อน
อ่ามีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ
โอ้แต่จะบอกว่า แต่จะบอกว่าถ้าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ
หนาวมากและน้ำเย็นมาก
หนาวมาก เนี่ยก็ที่พักเรา
อ่า
ที่พักเราก็จะมีประมาณนี้ รู้ไหมห้องพักที่เนี่ยเท่าไหร่ที่นี่
พัดลมนะครับไม่มีแอร์
ไม่มีแอร์นะ คืนละพันสองร้อยบาท ไม่มีอาหารเช้านะ ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการอาหารเช้านะ ก็แจ้งกับพนักงานได้ เดี๋ยวเขาจะ
ใช่แต่เราเราไม่ต้องการแอร์เพราะที่เนี่ย
ที่นี่หนาวมาก
หนาวมาก
<laughs> ซึ่งตอนนี้มันก็อากาศเย็นแล้วอะ
ครับ
ตอนนี้อากาศเย็นมากนะ เราไม่รู้ว่าตอนคืนมันจะหนาวแค่ไหนเนี่ยเต็มไหมเตรียมพร้อมใส่เสื้อกันหนาวแล้วเนี่ย
<laughs>
กลัวหนาว
ไปครับไป
ป้าเดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆหมู่บ้านแม่กำปองกัน ตอนนี้เราก็มาเดินอยู่แถวๆหมู่บ้านแม่กำปองแล้วนะ ก็จะมีร้านเด็ดร้านดังเยอะเลยนะ นี่วันนี้คนก็เยอะเหมือนกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นหยุดยาวนะมันก็เลยเยอะ ร้านที่ ทุกคนมาที่นี่จะต้องถ่ายรูปนะป้าไปดู เขาชื่อร้านอะไรนะป้าเป็งเหรอ
น่าจะ
ไป เนี่ยตรงนี้แหละไฮไลท์ที่เขาจะต้องมาถ่ายรูปกัน คนเยอะไหม ไม่ค่อยเยอะนะตอนเนี้ย เขาบอกว่าใกล้ๆตรงจุดจุดที่ถ่ายรูปก็จะมีไส้อั่วที่อร่อยที่สุดแล้วก็ราคาถูกที่สุด เดี๋ยวเราจะไปลองชิมกัน
ถึงไม่ได้ไม่ได้ถึง นี่กำลัง
อ๋อ
เรามาเชียงใหม่เราก็ต้องกินแบบว่าแนวๆแบบเชียงใหม่เรากำลังหาอยู่
ใช่ อันนี้ร้าน ลุงปุ๊ดป้าเป่ง เฮ้ยไม่มีคนถ่ายรูปแล้วว่ะ เราต้องไปถ่ายรูปก่อน นี่ไง นี่ไงตรงนี้ไง สี่โมงนะ ประมาณสี่โมงเย็น ไหนอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ร้านนี้ น่าจะเป็นร้านนู้นนู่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 น
นี่นะครับตลอดทางก็จะมี่
ใช
ให้เราเดินดู
คือดี น่ารักอ่ะ อากาศเย็นนี่ข้าวซอยก็มีนะ ถ้าใครที่อยากกินข้าวซอยนี่มาเลย
อืม เนี่ยร้าน
ราคาไม่แพงด้วยมีทั้งข้าวซอยก๋วยเตี๋ยว หาไส้อั่วไม่เจอ
เรื่อยๆเดินดูดู
แต่มันก็จะมีอยู่ตรงต้นๆตรงนู้น
อ๋อ
ใช่ ร้านอร่อยน่าจะหมดไปแล้วแหละ
มีร้านอร่อยด้วยเหรอ
ใช่
แล้วรู้ได้ไงว่าอร่อย
ก็จะมีอยู่ที่เดียวที่อร่อย ราคาถูกแล้วก็อร่อยดั้งเดิม อาหารเหนือ หมดแล้วก็จะเป็นช่วงก็จะมีแค่ช่วงนี้ที่ ที่ที่เป็นแบบว่าคน น่าสนใจอะเนาะไปเรากลับไปย้อนกลับไปทางเดิมกัน ตอนกลางคืนน่าจะสวยอยู่นะแสงสีน่าจะดีเดี๋ยวเรามาตอนกลางคืนกัน อีกหนึ่งรอบ เรายังไม่ถึงใช่ไหม เออเออ นี่นี่ซ้ายมือใช่ไหม ร้านนี้ก็น่ากินนะ ปังปิ้งเตาถ่านอ่ะ นี่ไงร้านนี้ไส้อั่วแม่นิ่มเห็นเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ร้านนี้ แต่เขาบดไปแล้วอ่ะ
ก็มีอะไรอ่ะ หมดไม่มี
ปะหมดเขาขายดีร้านนี้
นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวข้างบน
เออปะ มันเป็นข้าวซอยตัวเองไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวซอย มีเหรอมั้ง ข้างบนมีไหมคะ มีมี นี่เรามาร้านนี้ ข้าวซอยข้าวซอยกอยใจ นี่ไงไส้อั่วนี่ก็มี ดูดิ เราจะน่าชั้นสองไหมออกมันก็มีแค่นี้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านข้าวซอยกอยใจนะคะวันนี้เราจะมานั่งกินข้าวซอยกันเราสั่งข้าวซอยแล้วก็ไส้อั่วแล้วก็ข้าวต้มแล้วก็แหนมย่าง เนาะ
ดูหน้าตา
ร้านนี้เขาก็จะร้านนี้เขาก็จะอยู่ตรงข้ามลุงปูดกับป้าเปงนะ
ดูหน้าตาหน้าตา นี่ข้าวซอย
เนี่ยข้าวซอยอ่ะจริงๆแล้วอยากรู้มากเลยว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าขอชิมก่อนได้ปะ
มันต้องใส่เครื่องปรุงนี่ก็บีบมะนาวด้วยตัวเอง
เอาหรอไม่งั้นจะเลี่ยนหรอ
ตัวเองไม่ได้กินตัวเองไม่ได้กินนานแล้วใช่ไหม
เออ
นี่นี่เดี๋ยวเขาทำให้กิน
มาไหนลองดูดิ
นี่ ข้าวซอยใช่ไหมตะเกียบ
เออ อ่ะ
มะนาว
ใส่อะไรมะนาวเหรอ
มะนาวก่อน
มาเดี๋ยวบีบให้ พอปะหรือว่าเอาอีก
อันนี้ก็เปรี้ยวแล้วมั้ง
เหรอ มา เนี่ยเหรอเรากินยังไง
อือฮึก็คลุกเลย
เนี่ยโอ้ยอันนี้เป็นข้าวซอย เราสั่งข้าวซอยหมูเนาะ
คลุกให้เข้ากันช้อนลองช้อน
ว้ายช้อนลงไปแล้ว
ร่วงปุ๊บ
กินก่อนนะ
อืม เปรี้ยวไหม
อืม เปรี้ยวนะ
มันต้องมีพริกไทยมีปะ
ไม่มีพริกเลยตัวเอง
พริกเผาอ่ะนี่นี่ในถ้วยนี้อะไร สองถ้วยนี้ นี่ไงนั่นไงใส่ไปใส่ไป
นี่ไง อ๋อมันต้องมีพริกด้วยเหรอ
เออใส่ โอเคใส่ไปอีก
อืมเพราะว่ามันไม่เผ็ดเลยแต่เปรี้ยวอย่างเดียว
ใส่ไปอีก ใส่ไปอีก
นี่
ให้เข้ากัน
อือหือเปรี้ยวแล้ว
มันเปรี้ยวแล้วใช่ไหม
อ๋อมันต้องใส่พริก พริกเผาเหรอ
อืมแบบนี้แหละ
เนี่ยแล้วเมื่อกี้จะกินแบบโลๆเลยซึ่งแบบว่าไม่ได้รสชาติอะไรเลย
อืมลองดูใส่พริกเผาไปแล้วเป็นไงบ้าง
อืม
เส้นด้วยดิเรากินเส้นไหม
อันเนี้ยใช่เลย เปรี้ยวๆเผ็ดๆอืม อืมผ่านนะ อร่อยดีนะร้านนี้นะร้านกรอยใจ ข้าวซอยกรอยใจนะทุกคน
โอเคไส้อั่ว
ไส้อั่ว อร่อย ไส้อั่วร้านที่ตั้งใจจะมากินนะหมดแล้วอ่ะ หมดตั้งแต่สามโมงเย็น
อ่าสวัสดีครับทุกๆคน ตอนนี้เราก็มาหาอะไรทานกันนะครับ เป็นร้านหมูจุ่ม นะครับ เป็นคาเฟ่ มีคาเฟ่ มีเค้ก มีอะไรด้วยนะครับ เป็นร้านหมูจุ่มตอนกลางคืน อันนี้คือบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ ตรงบริเวณบ้านป้อหลวงแม่หลวงนะครับ นี่บรรยากาศก็จะ ได้ feel สวยๆงามๆยามค่ำคืนนะครับ มีเสียงน้ำของลำธารที่ไหลอยู่นะครับ อ่า นี่คือบริเวณที่เรานั่งทานกัน ไปสั่งอะไรมา
หมูจุ่ม
หมูจุ่มแล้วถืออะไรมา
ถือแบบซี่
เป๊ปซี่ โอเค สั่งหมูจุ่มไป ลังมาตรงนี้ เดินไปตรงนี้
เดี่ยว
อ่า เดินไปแล้วก็ไปอยู่บนบันไดนั้น แต่ไม่ได้ถ่ายรูปนะ
อ๋อ
โอเค จะให้ดูว่าบรรยากาศ
อากาศดีมากเลยอ่ะ
บรรยากาศสวยงามมาก นะครับเดินขึ้นไปบนนู้นนิดนึง
ตอนนี้น่าจะประมาณ
นะครับ นี่ ความสวยงามของที่พัก
ตอนนี้น่าจะประมาณสิบแปดองศา
ครับ ก็เราก็เตรียมชุดกันหนาวเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวมานะครับ
ดูดิ
สั่งไปแล้วใช่ไหม
ฮะ
ของหวานมีอะไรบ้าง
เขามีเค้ก
อืม
เค้กเค้กเย็นอ่ะเขาเรียกอะไรเค้กเย็นนะอุ้ยดูดิ
อืม
วิวนี่ดีมากเลยอ่ะ
นี่ใช่ดีมาก สวยงามมากเลย
โอ้จริงๆมันต้องเก็บเป็นวิดีโอนะเนอะ
อืม
รูปภาพมันก็ได้แหละแต่มันไม่ค่อยสวยเท่าวิดีโอ
อืม นี่บรรยากาศภายในร้าน แล้วก็ แถวๆที่เราพักนี่แหละครับ
ก็ดีอ่ะ เดี๋ยวเราหมูจุ่มกันนะ
อืม
หนาวๆอย่างนี้ต้องกินหมูจุ่ม นั่งได้หรือเปล่าตรงนี้
ได้สิ นี่เป็นไงครับ นี่
เมืองไทยนะพระเจ้า
เป็นที่ วี ไอ พี สำหรับเราสองคน
ใช่
นะฮะ วี ไอ พี
จริงๆก็นั่งได้หมดแหละที่ แล้วตอนกลางคืนสวยมากเลยอ่ะ เที่ยวคลิป หมูจุ่มมาแล้ว
มาไวมาก
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับนี่หมูจุ่ม
อันนี้น้ำแข็งเป็นไหมคะ
ร้าน
หยิบได้เลย
หยิบได้เลยใช่ไหมคะ
วางร้อน
น้ำแข็งฟรีนะจ๊ะน้ำไม่ฟรี
น้ำไม่ฟรีตัวเองซื้อน้ำอะไรมา
ซื้อ
เป๊ปซี่
ตักซี่เดี๋ยวไปเอาน้ำแข็งก่อนนะ ทุกคนดูนี้ไปก่อนไม่มีอะไรนะเปล่า น้ำซุปเฉยๆ
วางไว้ที่เก้าอี้ก็ได้นะครับวางไว้ที่นี่ก็ได้ครับ อืม นะครับ นี่มาแล้วครับทุกคน
ว้าว
หมูจุ่ม
หมูจุ่มเซตนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะสำหรับสองคน
หมูจุ่ม
ก็โอเคนะ
อิ่มครับแค่นี้ก็อิ่มแล้ว
จริงๆมีหมูแล้วก็ทะเลด้วยแค่นี้ก็น่าจะเกินพอแล้วแหละแล้วก็มีผัดผักอยู่
เมื่อกี้เราก็ อืม
อ่าเราเล่นจิ้มจุ่มร้อนๆดีกว่าหมูกระทะอาจจะไปไม่ทันเพราะว่าทั้งทั้งเขาเรียกว่าอะไรทั้งดอยมีอยู่ร้านเดียวหมูกระทะแต่ว่าถ้าเป็นจุ่มถ้าเป็นจุ่มก็จะมีเยอะ มีมีมีหลายร้าน หนาวหนาวบรรยากาศอย่างนี้ก็ต้องร้อนๆ ใช่ ดูเป็นกันเอง อืม คือห้าโมงนี่อากาศก็เริ่มเย็นแล้ว
ร้านที่นี่นะบนหมู่บ้านแม่กำปองนะจะปิดแค่สองทุ่มนะเกินจากนี้ไม่ต้องออกมาหาอะไรกินแล้วนะ
ใช่พอสองทุ่มเขาว่าร้านมันก็ปิดแล้ว
ใช่ไม่ต้องไม่ต้องออกมาหาอะไรกินแล้วเสียเวลาเดินออกมา
อัน อันนี้เหมือนกันเรากินเรากินหมูจุ่มนี่คือพอสองทุ่มปุ๊บไฟเตาแก๊สดับทันที
ไม่ใช่แล้ว
กินไม่ได้แล้ว
มันก็เกินไป โอ้ย
ลาตรีสวัสดิ์ลาไปก่อน
แล้วก็เอ่อคลิปสำหรับวันนี้เนาะหนึ่งคืนที่แม่กำปองนะถือว่าดีบรรยากาศดีแล้วก็ที่พักสวยงามตอนกลางคืนก็โอเคอยู่นะแล้วก็พรุ่งนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะไปต่อฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะบ๊ายบาย ดูดี วันนี้เจอน้องนุกแบบบังเอิญมากอ่ะ น้องนุกเขาก็มาแม่กำปองเหมือนกันพักใกล้กันด้วยบังเอิญสุดๆเลย พูดจริงก็ได้ไม่ได้พูดเล่น ตอนกลางคืนอย่างที่ประมาณสองทุ่มเนาะ ใช่ค่ะ
สองทุ่มแล้ว
นุกอยู่เกาหลีเหรอ
<laughs>
เพราะว่ามันหนาวมาก อากาศกำลังดีเฮ้ยพี่ดูดิคุ้มทิมดอยโอ้โห